นี่แหละครับที่ผมที่ผมงงผมอึ้งเลย ไม่ว่าจะเป็นเวลาไม่ว่าจะเป็น
หลักฐาน
หลักฐานหรือว่าการอยู่ด้วยกันการจับ จี พี เอส การทำนั่นทำนี่มันเวลามันเจ็ดนาทีนี่โอ้ยมันเป็นไปไม่ได้ นะครับนะ เออแค่เรื่องนี้ก็ยัง เอาเขาไม่ลงนี่นะ
แล้วการตามหาเราหาแล้วหาก่อนเก้า
ใช่ ใช่เราได้เปรียบเขาเยอะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับพี่น้องแต่เอาไม่ลงไงทีนี้เห็นไหม อืมเอาไม่ลงหนึ่ง ถ้าจะเอาชนะเบ็ดเสร็จเลยมันต้องชนะตั้งแต่เริ่มต้นเริ่มแรก ไม่ใช่ว่าอะไรนะ อ่ามีการพูดอะไรว่าอะไรนะ อ่า อะไรนะอาจารย์อุทธรณ์ลงว่ายังไงนะ จะอะไรนะมีแนวทางในการต่อสู้บอก
โอ้ เราจะได้มีข้อมูลเนี่ยเออ
อะไรนะ มีแนวทางในการต่อสู้มีข้อมูลในการต่อสู้
เราจะได้รู้ว่าค่ะเออเราจะได้รู้ว่า
เราจะสู้ยังไงพวกเรา
เออ <laughs>
แต่เราจะไปคือทางสั้นครับพี่น้อง เอฟ ซี เออ เราจะไปคือทางสั้นนะนะ
ศาลตัดสินลงแบบนี้เราจะได้รู้ว่าเออเราจะสู้ในชั้นฎีกายังไงภาษาเด็ก
ใช่ โธ่ <laughs> เออก็ไม่ได้จากชนะกุศลแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี แม่นบ่ล่ะ ฮะ โอ้ยตายนะครับแล้วมาสร้างเว้าครับว่าสมองส่วนใดไปคืดกว่าบาทว่าขึ้นไปทั่วทีบทั่วเดน <laughs> เออนะครับบ่บ่ได้หลำแล้วข่อยกับพี่น้อง เอฟ ซี นะฮู้จักแล้วผลงานบัดนี้มัน ซ้ำนี่เฮาฮู้จักเลยเฮาอ่านเกมแล้วว่าการซักการทำกันนี่มันยังเอาบ่ลง พี่น้อง เอฟ ซี แม่นบ่ล่ะ อืมมันเป็นแบบนั้น <laughs> อันนี้ก็เข้าใจในความคิดของข่อยนะ นะครับมันเป็นแบบนั้น ทีนี้ มันมีโอกาสหลายแต่ในความคิดของข่อยนี่นะ แต่ว่าเฮาจะได้เฮาซักเขาบ่ได้เขานั่นเขาบ่ได้เอาจนหมู่ปุ่นนะ
เวลาเฮาอัน
อ่าจนหมอบปุ่น
เวลาเฮานำเสนอน่ะเฮานำเสนอแต่ความคิดของเฮาว่ามันมีช่องทางในการต่อสู้เยอะช่องโหว่เยอะมากมันน่าจะชนะเนาะแต่เราก็ไม่คิดว่าการ
ใช่ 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 ใช่
การทำงานมันจะเป็นแบบไหนเราไม่รู้ไงเออปัดผลออกมาจังสิโอ้ยอกหักตัวเอง
อันว่าเจ็ดนาทีเนี่ยก็จะให้เฮ็ดให้ข่อยเบิ่งแน่นั่นนะ อืมเฮ็ดให้ข่อยเบิ่งแน่นะ นะขนาดข่อยนั่งขี่ไปครึ่งชั่วโมงพุ่น นะครับ <laughs> แต่ไล่ควายขึ้นไปล่ามพวกกัน
เอายางจากนี่ขึ้นไปตีนไปตีนนี่เจ็ดนาทีไปได้ฮอดเด้อค่ะ
เป็นชั่วโมงบุ เออใช่เอาเข้าไปนี่มองล่ามควายนี่
เอา อันนี้แบบว่าขึ้นไปสั้นที่ห้าโอ้ไปแล้วได้เจ็ดนาทีไปโลกไปกลับ
พวก มองล่ามควายได้เป็นชั่วโมงถามบอกว่ามันขอควายขึ้นไป ไปกินยาเพกนะเป็นชั่วโมงครับพี่น้อง
ต่อให้วิ่งมันก็ไม่
เอฟซี บ่ได้
ไม่ได้
อืม บ่ตาย อันย่างไปนี่ก็ไว้ หายใจหอบพู้นแล้วครับ <laughs> ว่าสิไปฮ้อนนะครับนะเออ นะครับมันเป็นไปบ่ได้นะครับเนาะ ขนาดนี้ยังเอาเขาบ่ลงเห็นบ่ นะครับถ้าเป็นทนายชุดรอเนี่ยมันก็สิแน่นอนอยู่มันกล้าเว้าเด้บ่ย้านเด้เนาะ
เขากล้าชนอยู่นะ
เขากล้าซนนะแต่ว่ามันกล้าซนเด้อ
อืม
มันกล้าซนกับตัวตุ้นเด้อ
เออ
ทนายสุดหล่อมันบ่ได้ย้านไหน มันเอาเลยได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี มันกล้าซนนะ เขากล้าแลกนะข้อดีมันก็มีอยู่นะแต่ว่าเรื่องเงินเรื่องทองไปเอาเงินเขามานะอันนี้เขาเราว่าไว้นะครับแม่นบ่
ข้อดีเขาก็มีนะ อืม อันนั้นก็เราไม่เออมันก็เป็นส่วนตัวของเขาอืม
นั่นเป็นเรื่องของเขาอันนั้นเรื่องความผิดของเขาเรื่องความละโมบโลภมากเขา
แต่ในเรื่องของการต่อสู้นะถ้าถ้าได้อันทนายสุดหล่อนะหมู
ใช่ อืมก็ว่าได้การเลยมีแล้วก็อ่านวัดยกแน่นอนเลย
เขามีสิทธิ์ ยก อืม อืม
เห็นไหมล่ะมัน เวลามันซักเนี่ยมันโอ้ยบ่แม่นลิ้นๆเด้บ่ได้ย้านไหน เออ
เห็นบอกอันมือเขาไปคัดค้านเขาซักไปซักมาจนจนเว้าว่าอันตัวตุนให้มาคัดค้านหั่นน่ะเออ
นะครับ นะเขาซักไปซักมา นั่นไง
มันมันอยู่ที่ฝีไม้ลายมือด้วยได
ใช่
อืม
ใครให้คุณ จะไปพาดพิงคนนั้นผู้นี้เด้อเว้านิทานเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี อันจะว่อนเสียเงินเด้อเข้าคุกนำเด้อ
เออคอยว่านิทานคอยว่านิทาน
อ่านะย้ำนะครับนิทานนะจะไปพาดพิงอย่าไปลืมเด้อ
<laughs> เออ
เอออาจจะไปมั่นมือมั่นตีนเด้อ
คอยบ่รับผิดชอบเด้อ
เอาไปรับผิดชอบไปทั้งนั้นเด้อตัวไผตัวมั่นเด้อ นะคอยเอาตัวรอดคอยคือกันเด้อ <laughs> บ่ได้เป็นเป็นพยานในไผเด้อ
คอยเว้าเรื่องนิทานของคอย
อืมนะอันจะไปมั่นมือเด้ออย่าไปมั่นเด้ออ่าอันจะว่าใจขึ้นเด้อบ่ได้ปลุกใจเด้อนี่นะ อืมมันเป็นแบบนั้น เห็นบ่ มันซักเนาะจนเบ้าเนาะ
อืม
ว่าตัวตุนให้มาคัดค้านการประกันตัวได้บาทนี่
แล้วตอนนั้นนะ ทางนี่กับ
อืม
อันเขาเรียกว่าอะไรวุ่นวายเลยเด้ถ้าตอนนั้นที่ว่าอันมันโดดเข้ามาน่ะพัฒนาหลุดโลมันโดดเข้ามานั่น
แมน อืม
ทางนี่ว้าวุ่นเลยนะอืม
ว่าวุ่นนะเล่นยากเลยได้บาทนี่จนมีเงียบปากพู้นแล้วครับ
อืม
อ่าเห็นไหมจนหุบปากพู้นแล้ว
อืม
เห็นบ่มาหลังๆแล้วเขาไม่ได้เกรงใจจังเม็ดเลยได้บาทนี่เขายำเลยได้บาทนี่
เออแต่แต่ชุด ชุดนี้มาเนี่ยโอ้ยยำทั่วประเทศ
เงียบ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  เงียบเงียบไว้เงียบไว้ไม่ต้องไปโถโลโถเสียงเขาเลยเงียบเงียบไว้
อืม
เงียบก็คือเก่าเงียบแม่งเข้าคุกบาทนี้ครับพี่น้องเว้ย โอ้ยบ่ได้ปกป้องจังเม็ดเลยให้เขาด่าให้เขาเว้าอยู่หั่นบัดนี้ เฮ็ดแต่ใดก็บ่ดีเฮ็ดแต่ใดก็บ่ดีเงียบก็จะด่าอยู่บัดนี้โอ้ยครับพี่น้องเอฟซี
เขาอันหมิ่นประมาทก็ให้ซื่อๆให้มันแล้วงานแล้วเรื่องมาซั่นเอ้าสิถ่ายให้หยังเนาะอืม
ได้ให้ซื่อๆอยู่บัดนี้ นะ น่าจะเป็นถ่ายหยังนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อืมแล้วก็เรียกร้องความเป็นธรรมความยุติธรรมรู้แล้ว
แล้วก็อันรักษาสิทธิ์ตัวเอง
ใช่รักษาสิทธิ์กฎหมายมันก็มีอยู่ใช่ไหมล่ะ
แล้วคันแขวคันเขียวเลยแต่ละเรื่องแต่ละเออ
เห็นบ่ทนายสุดยอมันอยู่มันบริยานเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ากาลินเขาบอก
ไม่อันเสียเสียค่าวิชาชีพหลายปานนั้นนะต้องปกป้องแม่แม่แม่นบ่ล่ะอืม
นี่นะครับ ผมว่า แม่นก็ต้องมาว่าวนี่แม่ เอออันนี้นะครับนะ คุณอาจจะไม่ได้สักบาทครับห้าบาทก็ไม่ได้นะครับบาทเดียวก็ไม่ได้นะครับ
เออ
เห็นไหมเขายังกล้าเว้า
เห็นไหมเขายังกล้าเว่าเลยที่ว่าเขาไปเรียก
เขายังกล้าเว้า
เออเรียกค่าเสียหายน่ะเออ
นั่นไง การออกสื่ออะไรเขากล้าออกนะเขาไม่ได้กลัวนะ เออเห็นไหมครับเขากล้าออกสื่อนะเขามาพูดเลยนะเขาไม่ได้กลัวใครหน้าไหนนะ คักนั่นแหล้วโอ้พี่อุ้ยเอ้ย อืมคักคักคุณว่า <laughs> คักกันแล้ว
<laughs> เตือน ใจคิดโตบ่หรือจังใด
อืม แมน <laughs> อันนี้กับซุมนี่กับนิทานนิทานเด้อ
ลูกลูกพี่มาละ เออลูกพี่มา
อาญาดอกเขาเว้านิทานน่ะนะเออแล้วจะไปเว้าเด้อ อืมเป็นแบบนั้นได้นะครับในนิทานเรื่องนี้ ลูกพี่กับบัดเตือนแล้วนะมันคักเนาะเพิ่นว่า คักแล้วเนาะมันม่วนไปนาได้เว้านะ เอฟมา
ใจขึ้นเพื่อเพื่อบ่
เอฟ ซี ก็ใจขึ้นบัดนี้เป้าบัดนี้ครับเรามาสูนแห้งผาเนี่ย
คอมเมนต์รัวๆ
โอ้แต่แม่นบัวลอยขึ้นนี่บ่ให้ขวดปิวแล้วละบาด
เอาทำไม
บ่
บัวลอยเพื่อนยาง
โอ้ยบัดนี้ครับพี่น้องแก้เสือวี่แล้วละบาดเนี่ย จะบัวลอยขึ้นเบิ่งเอาแล้วแล้วบาดนี้ครับแตกเป็นแตกแล้ววันนี้ตีเป็นตี โอ้ยตายตายนะอืม เอฟ ซี ก็ใจขึ้นนะปลุกระดมบัดนี้ <laughs> อ่ะ มันแตกต่างบ่อ๋อครับผมนะ ครับผมแตกต่างอืม
ข้อดีก็มีข้อเสียเขาก็เขาก็เยอะเหมือนกันแหละแต่ว่า
ครับข้อเสียก็มีข้อดีก็มีมันบ่มันต้องมีทั้งดีทั้งเสียแหละคนน่ะนะ
เออ เออมัน
มันไม่ดีเสมอไปหรอกครับนะ พูดได้เลย
แต่ว่าอะ
อืม
ถ้าถ้าสมมติว่าเราเสียตังค์อะเราเลือกเอาอันคนที่จะให้ประโยชน์กับชีวิตเรา
ไหว จะไปคิดอย่างเนาะ
จะให้เออคนที่จะให้ประโยชน์กับชีวิตเราอัน
อืมมันจะเป็นแต่ไหนกับเรื่องมันเรียกว่าจะเป็นแต่ไหนมันก็เรื่องของเขาเอาเอาวันเฮามันรอดก่อนเนี่ยมันจะเป็นอะไรเรื่องของเขาแม่นบ่
มาก เออ อืม ถ้าเป็นเฮาอะเนาะ
ไว้ก็บ่ได้หนได้ครับ
เออ
จะเป็นอะไรมันก็เรื่องของเขาแล้วเบื้องลึกเบื้องหลังเขาก็ว่าเฮารอดเข้าใจบ่
อืม
อืม ความคิดข่อยนะ นะครับอืมมันเป็นแบบนั้น
แต่มันก็อันนั้นไม่ได้ละ
ว่ามันกันนั่นเนาะ
หวน หวนขึ้น
มันหวนคืนไม่ได้แล้วบัดนี้
อืม
เปอร์เซ็นต์มันก็น้อยลงมากก็มันก็มีสิทธิ์อยู่แหละครับทุกอย่างแหละมันมีอยู่แล้ว อืมมันมีสิทธิ์อยู่แล้ว มันก็มีมาหลายเคสอยู่แล้ว
คือเราก็เราก็แค่แค่ เอฟ ซี แค่ความรู้สึกแค่อันนี้อันอันโพดนะแม้ความหมายก็คือจังไดล่ะ
ใช่ ใช่
มันถูกปั้นน้ำกลุ่มมัน
ปัน
กลุ่มมันนั่นพร้อมกลุ่มซุมมัน เอ็ดเวนเจอร์บอกคุณ
หมอเจ็บประจันบานแล
เออเจ๊ประจันบานหั่นล่ะอืม
้วครับตอนนั้นเนาะจังซั่นจังซี่กับอีหน้ากากแน่แล้วบัดนี้
ยั่วยั่วเนาะอืม
เออ จังซั่นจังซี่แล้วบัดนี้โอ้ยบ้าเข้าไปอีกบัดนี้
บัดที่นี่ผ่านอัน
เห็นบ่
อันคืออัน
เขามาเว้าก็บ่ได้มาเข้าคุกนำไหนครับสุนั้น
อันทั้งพ่อพระเอกกับอันแม่เอกกับ
อืม